สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูคุณทวดชัดๆนะครับ คุณทวดเจอคุณปู่ นี่ต้องเรียกคุณทวดครับ เพราะว่าดูแล้วคลาสสิกแล้วก็ ถือว่าหาดูยากสุดๆนะพี่น้อง ทั้งเก๋าทั้งคลาสสิก ไม่ เป็น10 ล้อหัวยาวที่ โอ้น่าจะสงครามโลกครั้งที่2หรือเปล่าครับ อายุอานามไม่ต้องพูดถึง <laughs> นี่ใช้แบกแคท E120 E110B ครับนะ E110 ถือว่าคลาสสิกแล้วก็เก๋าทั้งคู่ ยังวิ่งได้พี่น้องนะ ยังเตะปิ๊บดัง ยังแรงอยู่ครับ อดีตเคยดังอดีตเคยแรง <laughs> อดีตเคยหล่อครับ ปัจจุบันก็ยังเดินทางได้นะครับ ยางหน้ายังเต็มอยู่8 น็อตหน้าหลัง โอ้โห ไม่ สุดๆครับงานนี้ อาจจะให้พี่น้องได้เห็นว่า เจ้าอีซูซุหัวยาว รุ่นนี้น่าจะ เป็นหัว <laughs> ยาวนะรู้กัน แต่ว่าผมอยากดูว่าถ้าติดเครื่องแล้ววิ่งจะเป็นยังไง ไปได้ครับถึงไหนถึงกัน ถ้ายกหัวออกนะครับยกหัวแล้วก็ใส่หัวตัดเข้าไปก็ถือว่าหล่อเหมือนกันนะจะใส่ร็อกนะ ไม่ แต่ว่าผมขออนุญาตเจ้าของรีวิว ท่านนั้นไม่ขายพี่น้องนะไม่ปล่อยพูดง่ายๆแกรักมาก โดยเฉพาะแคทนะครับ แคท E110B นั้นยังเต็มเลย เทียบเท่า120ครับนะ ปั๊มไดกินเครื่องแคทมิตซูบิชินะครับอะไร โดยรวมแล้วโอเค แต่สำหรับเทรลเลอร์คุณทวดนั้นสุดๆครับ ถ้ารวมกันก็ประมาณ100 ปีได้ครับนะ สองคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดู ผมจะเปิดเครื่องให้ดูได้ไหม เพราะเอาเชือกมัดไว้นะครับ น่าจะเป็น 6BB 6BB หรือ 6BD นะครับ เดี๋ยวพากันดู นี่ครับสุดจัดเลย ไปดูกันพี่น้อง ดูแล้วก็ถือว่า คลาสสิกนะครับ นี่ครับ โอ้ยมีสองเพลาหรือเพลาเดียวครับเดี๋ยวต้องไปดูกัน เพลาเดียวครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะมีสโลนะ เบาะนั่งยังเป็นไม้แล้วก็เหล็ก สิ่งสำคัญคือระบบช่วงล่างครับแชสซีเป็นไง โอ้โห จังครับจัง พื้นนะครับ พื้นเหล็กยังอยู่ โอ้ยังไม่ผุเลย ยังแข็งแกร่งอ่ะ โอ้แชสซีก็ไม่มีผุครับ แต่ว่าซับนะ เพลาล่างใหญ่ เหล็กไม่ได้สอด ทับเอาครับ แบก120 104ได้สบายแล้วครับ หางปลาสวย หางปลายังแจ่มเลย นี่ครับ ปิดหมดเลย เดินก็ขึ้นได้ เพลาเดียวน้องเพลาเดียว เพลาเดียว เจ้าคุณทวดเพลาเดียว เอาให้พี่น้องได้ดูกัน นี่ครับ ตัวนี้รับน้ำหนักเฉยๆ โดยรวมแล้วโอเค <laughs> ยังรอแล้วก็คลาสสิกอยู่ โอ้ได้ยางใหม่มาเส้นหนึ่ง อ่ะ นี่ครับ โอ้ตานี้ โอ้ มีเกียร์ slow มีเกียร์ slow ด้วยพี่น้องนี่ โอ้ ใหญ่ครับ สบายมากตัวนี้ แรงแน่นอน <laughs> ต้อง ดูว่า อยากจะเปิดเครื่องดูว่าเป็นยังไง เปิดดูได้ไหม ไม่เป็นไร ชมไปบนไปพี่น้อง ถือว่าหาดูยากสุดๆ ญี่ปุ่นเห็นนี่ <laughs> โอ้ โอ้ยชิบอก ฝรั่งเห็นเลยโอ้ไม่ก้อนแล้วพี่น้องเอ้ย สุดๆงานนี้ อ่ะ ใช้แบกนะครับ ใช้แบกแคทเนี่ย ยังทำงานครับ ยังทำงานทุกเดือนทุกวัน มีงานก็ทำไม่มีก็จอดนี่ครับ ช่วงล่างโซ่โอเค sprocket roller track ยังโอเคอยู่ครับนะ มีผุบ้างสีเดิมๆ สวยครับสวย นี่เป็น CAT 110นะครับ 110B ขอซื้อไม่ขายพี่น้องนะ แกบอกว่าแกรักมากคันนี้ เอาไว้ เขาบอกว่า แม่ขาดไม่ได้ เวลามีงานก็ได้กินนะ ออกวันไหนนี่ได้เงินวันนั้นครับ แต่ถ้าจอดก็ไม่ได้ จอดก็จะไม่ได้ เขาเขียนว่า E 110 E 110B ครับนะ รอครับรอ รุ่นนี้มีเก่านอกครับ วันก่อนผมไปรีวิวอยู่ร้านประมาณ150,000นะครับ ตัวนี้ถ้าปล่อยก็น่าจะ น่าจะ500,000สบายๆมั้งพี่น้อง โอเค คงบูมอาร์มไม่มีปะ ยังรอครับยังรอ เก็บตกนิดหน่อยน่าจะโอเค แต่ว่าเจ้าของไม่ปล่อยนะป๋าเขาไม่ปล่อย เฮ้ เทรลเลอร์ก็ไม่ปล่อยพี่น้อง รอจัดอ่ะ วิดีโอชุดนี้ถือว่าเอามาให้พี่น้องได้ชมกัน โดยเน้นที่เทรลเลอร์นะครับเทรลเลอร์รุ่นทวด <laughs> เจ๊ตึมน้องเจ๊ตึม เจ๊ตึมเลย นะ มีแบตก็ใช้ได้ สนใจก็เข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ถือว่าหาให้พี่น้องได้ชม ทุกซอกทุกมุมของเมืองไทย ถ้าปล่อยแพ็คคู่นี่ก็จัดเลยแล้วพี่น้อง แต่ว่า ต้องรอเวลาก่อนท่านยังไม่ปล่อย ยังใช้ได้ไงยังใช้ได้ปกติครับ คุณทวดยังแรงอยู่ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ